สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่หวาดนอนทุ่ง ที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสู่คู่สู่คนเนาะครับ ก็คือว่านั่นแหละถึงฤดูกาลเฮ็ดนาแล้ว ห่วยเป็นหยังจังเอาใบไม้มาใส่หัวล่ะพ่อใหญ่หวาดอันนี้สมุนไพรไทยเดิมเด้อพี่น้องเด้อสิบอก FC สุคน กันหินได้ กันหินรัศมี1 เมตรนี่ห่วยบ่เข้ามาไกลดอกหินก็ได้ตั้งแต่กี้ละไต้ยากันยุงเทิงเอายามาทามันก็เหยเป็นเนาะแต่ว่าเอาอันนี้มาพันโล บ่มาไกลเลยหิน ก็บ้านเฮาเอิ้นบักตำนินทองหรือว่าหมักหำฮอนั่นล่ะบางพื้นที่ก็ได้เอาที่มาเอ่ยมาเว้ามื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องเฮ็ดนานี่ล่ะ ก็ผู้แล้วผู้บ่นั่นล่ะเฮ็ดนาก็ได้ผู้หน้าวานเพิ่นก็แล้วแล้วหาลางคนเดียวนี่ก็ยังดำอยู่เด้ช่วงเข้าพรรษานี่ก็ห้วยคันคือตะกี้เนาะพี่น้องเนาะ เขาแต่กกแต่กอแล้วเข้าพรรษาเหลียวลงลัดธง เหลียวลัดธงเห็นข้าเจ้าไปทอดเทียนยางลัดกันแท้ เว้ยย่านมักหญ้าปักสินฮื้อสินขึ้นจ้อนสินขึ้นยางทงไห้ทงหน้า ย่านมักหญ้าปักตั้งแต่กี้ไปหาทอดเทียนบ้านนั่นบ้านนี่เหลียวลงทงเสียนเสียเขียวเสียแหลลัดธงริ้วริ้วแม่นละ ก็เป็นประเพณีธรรมเนียมแต่เก่าเฮาพุ่นละแต่ว่าซุมื้อนี่เพิ่นก็ทอดคือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ย่างเพิ่นขี่รถ <laughs> สมัยซุมื้อนี้เนาะแล้วก็เอาสิมา เว้าเรื่องการเฮ็ดนาเนาะครับเนาะ บัดนี้มันก็เฮ็ดจังใดได้ล่ะว่าน ก็ หญ้ามันเกิด นำป่าเขาได้บัดนี้คันเฮาสิฉีดยามันก็ทำลายธรรมชาติ ก็สิเล่นมักตัดเอาพ่อใหญ่หวาดก็ได้ก็ ตัดขึ้นมาเขินน้ำจัก2 นิ้ว3 นิ้วนี่ละเขินน้ำจัดจากพื้นดินขึ้นมาคันน้ำบ่มีเฮาก็ตัดได้คือเก่า แต่ว่าก็บ่ดีซ้ำมีน้ำเนาะคันเว้าเรื่องตัดนี่ก็ได้เอาสิได้ปฏิบัติการมันก่อนพ่อใหญ่หวาดก็ได้ส่วนที่มีน้ำมันก็บ่มีหญ้าดอกของพ่อใหญ่หวาด น้ำหลงน้ำอันนี้ก็ได้แต่ว่าส่วนที่มันเขินๆนั่นละมันมีก็ได้เนาะปฏิบัติการมันก่อนบัดนี้ <laughs> สำหรับหญ้านี่ก็บ่แม่นว่าสิมีแต่อยู่ในป่าเขาเด้พี่น้อง อยู่นำคันแท้ก็มี คันมันได้เกิดได้ขึ้นนำคันแท้แล้วก็บ่อยากเที่ยวอยากไต่มันละบัดนี้หนูมาอยู่บัดนี้ หนูมาอยู่คันแท้มาขวดคันแท้ มาเฮ็ดถ้ำเฮ็ดโผงอยู่ใน คันแท้โอ้ยยามฝนมาน้ำมา หัวซูซีซูซีอยู่เพราะปันเฟียนบีบขนมเส้น มันหัวเทิงปูคันได้มันคันมันได้เป็นผงแล้วอันนี้คือส่วนที่มันมีน้ำ ส่วนที่มันมีน้ำนี่ก็ ศัตรูตัวสำคัญมันก็คือจังผักอีหินเขาอันนี้ก็ได้คันมันได้เกิดได้ความแล้วก็โอ้ยได้ลงลกคือกัน ผักอีหินก็ได้ <laughs> มัน แหย่มันอัดมันเบียดต้นข้าว แต่ว่าข้าวหว่านนี่มันก็บ่เท่าใดดอก เพราะว่ามันถี่ อันนี้คือคันแทนา พอได้ย่างได้ยอง ก็คันบ่ตัดก็บ่ได้ บัดนี้ก็ ส่วนที่มันเขินๆ บัดนี้ ส่วนที่มันเขินๆ หม่องน้ำเดี๋ยวมีเดี๋ยวขาดนั่นก็สิได้ตัดหญ้าเด้พี่น้องบัดนี้ ฮะ ไปเบิ่งหม่องมันเขินๆ กันนะ มันหน่อยหลายส่ำใด คันหลายๆ ก็ ว้าย ก็มันสิได้ลงแขกตัดผู้ใดเดียวนี่ <laughs> ก็มันหน่อยก็พอสู้พอบืนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนี่ย ไฮ่นี่มันเขิน มันอยู่สีโคกๆ กว่าหมู่ มันบ่อยู่ฮอม น้ำก็ ถ้าฝนมาก็มีแป๊บเดียวมันก็หาย แล้วก็มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดหญ้า ป่าหญ้าเกิดแจมมันนี่ พ่อใหญ่หวาดก็ตัดมื้อวานนี่ ตัดมื้อวานนี่ เบิ่งดูพี่น้อง อันนี้คือส่วนที่ตัด แล้วส่วนที่มันบ่เกิดหญ้าก็บ่ได้ตัด ส่วนที่มันบ่เกิดหญ้า ส่วนที่มันเกิดหญ้านี่ พ่อใหญ่หวาดตัดมื้อวานนี่ ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว เบิ่งดูล่ะครับ มันโผล่ขึ้นมาบัดนี้ ตัดแล้วมันสิโผล่ขึ้นมา ตัดมื้อวานนี่ มันสิโผล่ขึ้นประมาณนิ้วกว่าๆ โผล่จากที่เฮาตัด คือมันถอดหางไก่แทงขึ้นมา แทงขึ้นมากายหญ้าที่ปกอยู่นั่นล่ะ แทงขึ้นมาก็รู้สึกว่าเร็วอยู่เนาะ ก็สิได้ปฏิบัติการต่ออีกละ มื้อนี้ก็ได้ อันส่วนนี้คือต้นซุมเก่ามันบ่ได้ตัด เฮาก็คอยเฮ็ดคอยบืนมันไปนี่ละ เอามันไปสู่อย่างสู่แนวละ เฮ็ดหา บัดใดมันสิดี คันสิฉีดยาก็บ่ไหว มันก็คือว่านั่นล่ะ ถืกกินยาก็พอแฮงแล้ว คนก็ได้ เทิงทำลายธรรมชาติ พวกปูพวกปลาก็บ่อยู่ บ่แก่นนา คันเฮาฉีดยาเนาะ อันนี้ก็คือส่วนที่ตัดมาแล้ว คอยแกะคอยไงมันไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะนี่แหละเนาะครับเนาะ การเฮ็ดนาก็คือการศึกษาบ่มีหม่องจบ ก็ผันแปรไปตามสถานการณ์ คือสิ่งแวดล้อมเป็นจั่งใด เฮาก็เฮ็ดไปตามนั่นละ เว้าเรื่องตัดข้าวนี่ก็ หญ้าเบิดท่งก็สิตัดเบิดท่งเลยติพ่อใหญ่หวาดว่าซั่น ห่วย ก็ส่วนมากคันมีหญ้าก็ตัดหม่องมีหญ้านั่นละ หม่องมันมีน้ำเขาเจ้าก็จ่งไว้ ก็บ่มีผู้ใดตัดเบิดท่งดอก ตัดข้าวก็ได้ เพราะว่ามันมีน้ำนำอยู่ พื้นที่ที่เป็นนาได้นี่ส่วนมาก มันสิเป็นฮอมเป็นโหล่ง หรือว่าเป็นเหลิงเป็นบวกท้องช้างนั่นล่ะ หม่องมันมีน้ำ หม่องมันมีเขินก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ แล้วก็สำหรับการตัดข้าวนี่ พ่อใหญ่หวาดสิแจ้งอันหนึ่งเด้อ สำหรับการตัดใบข้าวนี่ การตัดใบข้าว ใบตัดมีดนี่ ใบตัดหญ้านี่ นี่เนาะครับเนาะ ใบมีด ใบมีดนี่ ใบมีดนี่ ใบนี่คือตัดหญ้าคันแท้นี่ ตัดหญ้าคันแท้ มันสิมีความบึกบึนอยู่ในตัวตัดหญ้าคันแท้ มันหนามันหึก น้ำขังคันแท้น้ำ กลางคันแท้สำหรับใบนี้ตัดหญ้าน้ำคันแท้บ่แม่นตัดหญ้าสนามเด้บ่แม่นตัดใบเขาใบนี้ แล้ว ใบนี้สำหรับตัดหญ้าให้ควายต้นมันสิบ่ต้นมันสิขาดซื่อๆมันบ่มุน เป็นต้นเป็นต้นมันสิเป็นต้นเป็นต้นอันสองใบนี่ฮู้สรรพคุณมันแล้วเนาะว่าอันหนึงตัดหญ้าคันแท้อันหนึงตัดใบหญ้าตัดหญ้าให้ควาย แล้วใบนี้บาดนี่ใบยาวนี่ตั้งแต่กี้ก็บ่เคยมีดอกบาดนี้มีแล้วเด้ มีแล้วใบยาวนี่เนี่ย ยาว ยาวมันสิเป็นใบที่บางเบา สำหรับตัดใบเข่าโดยเฉพาะเลย ย่ำติดใส่ใบเครื่องตัดหญ้าติดขึ้นวู้วู้ปานเฮลิคอปเตอร์พุ่นละตัดใบเขาโดยเฉพาะ มันก็บ่มีความหนาบ่มีความหึกบ่บึกบึนตัดแต่ใบเขาตัดหญ้าน้ำคันแท้ได้บ่พอเนี่ยวัด ก็ได้อยู่คันคอยเฮ็ดเอา เฮาก็บ่ให้มันถึกไม้ถึกตอแล้วเนาะคันมันถึกหญ้ากอใหญ่มันก็อยากบิดอยากเบี้ยวคือว่าล่ะเพราะว่ามันบางเบาเนาะครับเนาะก็เว้าสู่กันฟัง <laughs> ครับก็มีแต่สีล่อผลว่ามันสิแก่สิ ห่วงสีถอกสีนี่ซ้ำไหนเท่านั้นละบาดนี้ถ้าเก็บผลผลละยามมันออกดอกออกห่วงผลละ พ่อใหญ่หวาดก็ขอโค้งขออวยลงซ้ำนี้ก็เนาะครับเนาะให้ FC พ่อใหญ่หวาดสู้คนร่ำรวยโชคหมานสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ